กองทุนสงเคราะห์การเกษตรมอบสัญญาเงินกู้กว่า 3 ล้านบาท ดอกเบี้ยต่ำ ให้แก่วิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงปลาดุกตำบลปะโค อำเภอเมืองหนองคาย ในโครงการเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหมู่ที่ 4 ตำบลปะโค อำเภอเมืองหนองคาย นายอำไพ ประเสริฐสัง เป็นประธานและสักขีพยานในพิธีลงนามในสัญญาค้ำประกันเงินทุนกู้ยืมจากกองทุนสงเคราะห์การเกษตร ซึ่งวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงปลาดุกตำบลปะโค ได้ขอรับการสนับสนุนเงินกู้ยืมในวงเงิน 3,956,670 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อปี เพื่อเพิ่มเงินทุนหมุนเวียนในการทำบ่อผ้าใบ และติดตั้งอุปกรณ์ให้อากาศจัดซื้อปลาดุก จัดซื้ออาหารเมล็ดและวัสดุอื่นๆในโครงการเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบ โดยมีนายทองพูนสมสาประธานวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงปลาดุกตำบลปะโค นายสุวพิศศรีวงศ์รองประธานวิสาหกิจชุมชน พร้อมด้วยคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชน และนางสาวไพรินทร์ผลตระกูลนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการกองทุนสงเคราะห์การเกษตรพร้อมเจ้าหน้าที่กองทุนร่วมกันลงนามในครั้งนี้เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตปลาดุกให้มากขึ้นเพียงพอต่อความต้องการของตลาดและสร้างรายได้เพิ่มให้กับสมาชิกวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงปลาดุกตำบลปะโค นางสาวไพลินผลตระกูลนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการกล่าวว่ากองทุนสงเคราะห์การเกษตรกรเป็นกองทุนภายใต้การดำเนินงานของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อส่งเสริมการผลิตการจำหน่ายการพยุงราคาการวิจัยและการดำเนินงานที่จำเป็นเร่งด่วนให้กับองค์กรด้านการเกษตรหรือหน่วยงานของรัฐโดยเปิดให้จัดทำโครงการเพื่อขอกู้เงินช่วยเหลือในอัตราดอกเบี้ยต่ำเพียงร้อยละ 0 ถึง 2 และมีกำหนดระยะเวลาผ่อนชำระ 3-7 ปี ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์และประเภทของโครงการที่ยื่นขอกู้ขององค์กรด้านการเกษตรและส่วนราชการต่างๆซึ่งจะช่วยให้กลุ่มเกษตรกรที่ขาดเงินลงทุนและมีปัญหาในเรื่องหลักประกันสามารถกู้เงินได้ง่ายขึ้นและมีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าการกู้เงินปกติโดยทางวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงปลาดุกตำบลปะโคได้ทำสัญญาเงินกู้ 5 ปีวงเงิน 3,956,670 บาทซึ่งเป็นวงเงินไม่เกิน 5 ล้านบาทไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อปีซึ่งการลงนามในสัญญาค้ำประกันในครั้งนี้เป็นไปตามขั้นตอนของกองทุนก่อนที่จะดำเนินการขั้นตอนการเบิกจ่ายต่อไปทั้งนี้วิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงปลาดุกตำบลปะโคจัดตั้งขึ้นเพื่อรวมกลุ่มเลี้ยงปลาดุกซึ่งเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดหนองคายซึ่งผู้บริโภคนิยมรับประทานอย่างแพร่หลายสามารถประกอบอาหารได้หลากหลายชนิดมีเกษตรกรให้ความสนใจและนิยมเลี้ยงทั้งในบ่อดินและในกระชังทั้งนี้ในหน้าแล้งที่มีปริมาณน้ำไม่เพียงพอรวมทั้งคุณภาพน้ำไม่เหมาะสมต่อการเพาะเลี้ยงทำให้เกษตรกรประสบภาวะขาดทุนสมาชิกกลุ่มได้ศึกษารายละเอียดรูปแบบการเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบ โดยได้รับคำแนะนำจากประมงอำเภอเมืองหนองคาย ได้นำกลุ่มผู้สนใจเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบไปศึกษาดูงาน ที่บ่อเลี้ยงปลาดุกของนายกฤษ มิคาระเศรษฐ์เหมาะรัก เจ้าของฟาร์มปลาดุกหนองคาย โดยนำคณะเยี่ยมชมฟาร์มและให้คำแนะนำการเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบ ร่วมกับการนำระบบการเลี้ยงจุลินทรีย์ไบโอฟลอคมาใช้ในการบำบัดน้ำให้มีคุณภาพที่เหมาะสมต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่เข้าสู่ช่วงฤดูแล้ง ทำให้มีปริมาณน้ำและคุณภาพน้ำไม่เหมาะสมต่อการเลี้ยงสัตว์น้ำ ซึ่งในการเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบใช้เวลาในการเลี้ยงประมาณ 3 เดือน สามารถจับขายได้ในราคากิโลกรัมละ 60 บาท เลี้ยงได้ 3 รอบต่อปี จึงเป็นอาชีพที่มั่นคงสร้างรายได้อย่างยั่งยืน รวมทั้งมีตลาดรองรับแน่นอน โดยวิสาหกิจได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการค้าและการจัดการฟาร์ม กับกลุ่มปลาดุกหนองคาย ซึ่งบริหารจัดการด้านการตลาดและส่งผลผลิตอย่างพื้นที่ในเขตจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และตลาดสปป.ลาว จึงเป็นโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่ม และสร้างความมั่นคงจากอาชีพเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบในอนาคต สามารถพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรรายอื่นๆ ที่มีความสนใจในการเลี้ยงปลาดุกทุกรูปแบบดังกล่าวต่อไป
ตามไปเที่ยวนำมันวะ